หลังกฎหมายความมั่นคงของฮ่องกงมีผลบังคับใช้พรรคการเมืองฝ่ายประชาธิปไตยถึงขั้นตัดสินใจยุบพรรคบางคนออกจากฮ่องกงทันที สงสัยไหมคะว่าตกลงกฎหมายนี้มันว่ายังไง แล้วทำไมถึงต้องกลัวกันนักกันหนา งง Why the Fuss โยงโลกถึงไทยเปลี่ยนข่าวใหญ่เป็นเรื่องใกล้ตัวคุณค่ะ ขอเล่าประวัติศาสตร์ย่นย่อของฮ่องกงนะคะ เพื่อที่จะได้เก็ตค่ะว่าทำไมกฎหมายนี้ถึงได้เปลี่ยนโฉมฮ่องกงไปเลย คืออย่างที่รู้กันนะคะว่าอังกฤษเช่าฮ่องกงจากจีน พอครบกำหนดแล้วก็ส่งมอบให้ในปี 2540 ค่ะ โดยที่จีนก็สัญญานะคะว่าจะยึดนโยบาย 1 ประเทศ 2 ระบบ ฮ่องกงใช้กฎหมายพื้นฐานซึ่งเปรียบได้กับรัฐธรรมนูญของฮ่องกง แล้วก็ใช้ระบบทุนนิยม ใช้สกุลเงินดอลลาร์ฮ่องกง ยึดหลักสิทธิมนุษยชนและเสรีภาพตามสากลค่ะ ที่สัญญากันไว้เนี่ยจะใช้ 1 ประเทศ 2 ระบบ 50 ปีค่ะ คือถึงปี 2590 แต่ว่าผ่านมาได้แค่ 20 ปีกว่าๆ จีนก็เริ่มบีบฮ่องกงขึ้นเรื่อยๆ เปลี่ยนเนื้อหาประวัติศาสตร์ในแบบเรียนบ้าง แก้กฎหมายต่างๆ จนเมื่อวันที่ 30 มิถุนายน 2563 ฮ่องกงผ่านกฎหมายความมั่นคงฉบับใหม่ นี่แหละค่ะของจริง เจโรม เอ โคเฮน อาจารย์นิติศาสตร์มหาวิทยาลัยนิวยอร์ก ผู้เชี่ยวชาญด้านระบบกฎหมายของจีนกล่าวนะคะว่า พูดสั้นๆง่ายๆของกฎหมายฉบับนี้ มันก็คือการ take over ฮ่องกงค่ะ ก่อนที่จะมีการบังคับใช้กฎหมายนี้นะคะ มีคนไม่กี่คนเท่านั้นค่ะที่เห็นกฎหมายฉบับเต็มว่าเขียนอะไรลงไปบ้าง ก็รู้กันคร่าวๆค่ะ ส่วนทางการจีนและฮ่องกงก็พูดคล้ายๆกันหมดก็คือ กฎหมายนั้นมีไว้ลงโทษอาชญากรแค่ไม่กี่คนที่เป็นภัยร้ายแรงต่อความมั่นคงของชาติ
绝大多数香港居民生命财产安全。
คุ้นไหมล่ะคะ อะไรนะ ไม่ได้กระทบประชาชนทั่วไปไม่ได้ทำผิดก็ไม่เห็นต้องเดือดร้อนอะไรเลย
这个座谈会上听到许许多多的香港。
พอกฎหมายนี้ออกมานะคะ สมาชิกพรรคเดโมซิสโตก็เลยลาออกค่ะ ยุบพรรคซะดีกว่า ไม่ยุบเองเดี๋ยวก็โดนยุบ สมาชิกถูกตัดสิทธิ์กันเปล่าๆ ยุบพรรคแล้วก็ให้โจชัวหว่องแล้วก็สมาชิกคนอื่นๆ มาลงเลือกตั้งในนามอิสระ สู้ภายในฮ่องกงดีกว่า ส่วนนาธานเหลาก็ออกไปอยู่นอกฮ่องกงเพื่อที่จะเคลื่อนไหวจากข้างนอก ด้านไต้หวันกับอังกฤษก็เตรียมแผนรับผู้ลี้ภัยจากฮ่องกงกันเลยนะคะ แล้วอังกฤษกับออสเตรเลียก็ยังพิจารณายกเลิกข้อ
Thank you, Mr. Speaker.
ตกลงส่ง
And with your permission, I'd like to...
ผู้ร้ายข้ามแดนกับจีน เพื่อ ป้องกันไม่ให้จีน
She talked about setting up
เรียกตัว ชาวฮ่องกงที่ถูกตั้งข้อหา
I think we've got to be realistic.
นี้กลับ
It needs to be more than just the
ประเทศ สรุปกฎหมายนี้มันว่ายังไงกันแน่ กฎหมายความมั่นคงแห่งชาติในฮ่องกงมี 66 มาตราค่ะ ความยาว 7,000 กว่าหน้า ระบุค่ะว่าการกระทำต่อไปนี้เป็นความผิดทางอาญา 1. ยุยงให้มีการแยกประเทศ 2. ล้มล้างบ่อนทำลายรัฐบาล 3. ก่อการร้าย 4. สมคบคิดกับต่างชาติ หรือปัจจัยภายนอกที่จะเป็นอันตรายต่อความมั่นคงของชาติ ซึ่งทั้งหมดนี้มีโทษสูงสุดคือจำคุกตลอดชีวิตค่ะ ฟังดูก็เหมือนจะ make sense นะคะ แต่ว่านิยามทั้งหมดนี้คลุมเครือเปิดช่องให้ตีความครอบจักรวาลค่ะ แล้วก็วรรคทองที่โผล่ขึ้นมาเยอะมากในกฎหมายนี้ก็คือ เป็นอันตรายต่อความมั่นคงของชาติ ซึ่งไม่รู้ว่าแบบไหนเท่าไหนถึงจะเรียกว่าอันตรายต่อความมั่นคงของชาติ แล้วใครล่ะที่จะมีอำนาจในการตีความนี้ ไม่ใช่ฝ่ายตุลาการของฮ่องกงค่ะ แต่เป็นของจีนแผ่นดินใหญ่ แล้วถ้ากฎหมายไหนขัดแย้งกับกฎหมายฮ่องกง ก็ให้ยึดกฎหมายจีนแผ่นดินใหญ่เป็นสำคัญค่ะ เอาล่ะค่ะ มาดูกันว่า ทำไมกฎหมายถึงน่ากลัวกันนัก ก็วิธีการประท้วงที่เคยทำมาในช่วงหลายปีที่ผ่านมานี้เนี่ยจะกลายเป็นความผิดถึงขั้นจำคุกตลอดชีวิตเลยนะสิคะ การทำลายอาคารทรัพย์สินของรัฐอาจจะถูกตีความว่าพยายามล้มล้างบ่อนทำลายรัฐบาลจีน การสร้างความเสียหายต่อระบบขนส่งมวลชนเนี่ยอาจจะถือว่าเป็นการก่อการร้าย หากทำให้คนอื่นได้รับอันตราย หรือสร้างความเสียหายให้กับทรัพย์สินสาธารณะหรือส่วนตัวอย่างมีนัยสำคัญ Amnesty International เก็บข้อมูลการใช้ข้อหาล้มล้างบ่อนทำลายบนจีนแผ่นดินใหญ่นะคะ แล้วก็พบค่ะว่ามีการใช้ข้อหานี้คุมขังผู้สื่อข่าว ทนายความ นักคิดนักวิชาการ และนักเคลื่อนไหวหลายคน บางคนแค่วิจารณ์รัฐบาลจีนบนอินเทอร์เน็ตก็ถูกตัดสินนะคะว่าล้มล้างบ่อนทำลายอำนาจรัฐแล้ว ความน่ากลัวอีกอย่างหนึ่งก็คือ กฎหมายนี้ให้อำนาจกับตำรวจเยอะมาก ในคดีที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคง จากเดิมที่ใช้กฎหมายในการสอบสวนคดีร้ายแรง โดยให้ผู้ว่าฮ่องกงกับ คณะกรรมการเพื่อการป้องกันความมั่นคงแห่งชาติเป็นคนสั่งการค่ะ ซึ่ง ก็รู้กันดีนะคะว่าตำรวจกับผู้ประท้วงมีประเด็นมีเรื่องมีราวกันมาตั้งแต่การประท้วงต่อต้านกฎหมายส่งผู้ร้ายข้ามแดนเมื่อปี 2562 แล้ว ในมาตรา 43 ของกฎหมายนี้นะคะ รัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรม รัฐมนตรีกระทรวงกลาโหม หรือว่าตำรวจเนี่ยมีอำนาจในการอายัด ยับยั้ง ยึดทรัพย์ที่เกี่ยวข้อง ตำรวจมีอำนาจในการลบข้อความที่เป็นภัยต่อความมั่นคง สั่งให้ผู้ให้บริการแพลตฟอร์ม หรือเครือข่าย ช่วยลบข้อความ ถ้าหากไม่ทำตาม ผู้พิพากษาสามารถที่จะอนุญาตให้ตำรวจยึดสมาร์ทโฟน หรือคอมพิวเตอร์ของผู้โพสต์ ไปลบข้อความได้ค่ะ นอกจากนี้นะคะยังสามารถที่จะขอหมายศาลเพื่อขอข้อมูลของผู้โพสต์ จากผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตค่ะ หรือว่าขอให้ผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ต ช่วย decrypt ข้อความ ทั้งการสื่อสารภายในและนอกฮ่องกง แต่ถ้าหากว่าฉุกเฉินก็ไม่จำเป็นต้องขอหมายศาลก็ได้ ตำรวจนะคะสามารถที่จะดักฟังหรืออ่าน เพื่อป้องกันหรือค้นหาภัยคุกคามความมั่นคงของชาติ ยกเว้นการสื่อสารกับทนายความ แต่ก็ยกเว้นอีก ถ้าหากว่ามีหลักฐานที่น่าเชื่อถือว่าทนายความอาจจะทำความผิดกฎหมายความมั่นคงของชาติ สรุปไม่เหลือ privacy เพื่อ security อย่างแท้จริงค่ะ งง เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ผู้ว่าฮ่องกงยังมีอำนาจแต่งตั้งผู้พิพากษาในคดีความมั่นคงได้ด้วย ซึ่งอาจจะหมายความว่าฮ่องกงไม่มีการถ่วงดุลอำนาจอีกต่อไป เพราะฝ่ายบริหารที่เป็นคนของจีนแผ่นดินใหญ่ก็มาครอบงำฝ่ายตุลาการอีก จบสิ้นความเป็นอิสระของฮ่องกงค่ะ แต่ที่หนักกว่านั้นนะคะ จำเลยอาจจะต้องไปขึ้นศาลที่จีนแผ่นดินใหญ่ค่ะ และคดีที่เกี่ยวข้องกับความลับของรัฐก็จะไม่ถูกเผยแพร่ในข่าวหรือต่อสาธารณะด้วย โคเฮนอธิบายนะคะว่า ในจีนแผ่นดินใหญ่ผู้ต้องสงสัยคดีความมั่นคงอาจจะถูกคุมขังนานถึง 6 เดือน โดยไม่สามารถที่จะติดต่อกับใครได้เลย อาจจะถูกซ้อมทรมาน บีบบังคับให้รับสารภาพ ไม่สามารถที่จะปรึกษาครอบครัวหรือเพื่อนได้ก่อนที่ตำรวจจะตัดสินว่าจะฟ้องคดีต่อหรือไม่ ยังมีพีคกว่านั้นอีกค่ะ กฎหมายนี้ครอบคลุมถึงทุกคนบนจักรวาลนี้นะคะ คือเหล่าพันธมิตรชานมทั้งหลายจงตั้งใจฟังให้ดีนะคะ กฎหมายนี้บังคับใช้กับชาวต่างชาติที่ถูกมองว่ามีบทบาทในการเคลื่อนไหวทางการเมืองในฮ่องกง ชาวต่างชาติที่สนับสนุนการเรียกร้องเอกราชของฮ่องกงหรือเรียกร้องให้มีการคว่ำบาตรรัฐบาลจีน ก็จะถูกดำเนินคดี ถ้าหากว่าเดินทางไปที่ฮ่องกงหรือจีนแผ่นดินใหญ่ค่ะ นั่นหมายความว่าถ้าเราเคยวิจารณ์รัฐบาลจีนหรือประกาศว่าเราสนับสนุนให้ฮ่องกงเป็นเอกราชจากจีนแล้ว เราดันอยากจะไปไหว้พระแก้ชง หรือว่าไปขอเนื้อคู่ที่ฮ่องกง เราอาจจะถูกจับได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเขาตีความว่าข้อความของเราเป็นภัยต่อความมั่นคงของเขา งง ก็เพราะว่าที่ผ่านมานะคะ ชาวฮ่องกงก็พยายามเรียกร้องจากนานาชาติให้มาสนใจตัวเอง ไม่งั้นก็สู้กับจีนไม่ได้ รัฐบาลจีนและฮ่องกงก็เลยชอบบอกตลอดค่ะว่า พวกผู้ชุมนุมเนี่ยเป็นพวกชังชาติรับเงินต่างชาติมาสมคบคิดกันโค่นล้มรัฐบาลจีนและพรรคคอมมิวนิสต์ กฎหมายนี้นะคะยังให้อำนาจเจ้าหน้าที่ความมั่นคงในฮ่องกงใช้มาตรการที่จำเป็นในการจัดการ องค์กรเอกชนของต่างชาติ รวมถึงสำนักข่าวต่างชาติในฮ่องกง แต่ไม่ได้บอกรายละเอียดนะคะ ก็ไม่น่าแปลกใจค่ะที่ The New York Times จะย้ายฝ่ายดิจิทัลของตัวเองออกจากฮ่องกงไปกรุงโซลของเกาหลีใต้แทน ส่วน NGO ข้ามชาติที่ทำงานร่วมกับกลุ่มต่างๆในฮ่องกงในประเด็นอย่างเช่น สิทธิมนุษยชน การปฏิรูปการเมือง นิติรัฐ พัฒนาด้านประชาธิปไตยก็หนาวๆร้อนๆกันไปนะคะ หลายคนก็ยังกังวลอีกค่ะว่ากฎหมายนี้เนี่ยจะทำให้ต่างชาติรู้สึกไม่อยากเข้าไปทำธุรกิจในฮ่องกงเหมือนเดิม ส่วนการศึกษาในฮ่องกงที่เคยอยู่อันดับต้นๆก็อาจจะแย่ลงไปนะคะเพราะว่าอาจารย์ชาวต่างชาติก็อาจจะไม่อยากมาสอนในฮ่องกงเพราะว่ากลัวกฎหมายนี้ที่มันรุนแรงมากโดยเฉพาะการเรียนการสอนในสายสังคมเช่นนิติศาสตร์รัฐศาสตร์สังคมศาสตร์ที่มักจะต้องมีการถกเถียงวิพากษ์วิจารณ์กัน หลายคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยคิดมากน่ะอาจจะไม่แย่ขนาดนั้นมั้ง แต่ว่าถ้าดูจากท่าทีของจีนก็ชัดเจนนะคะว่าเขาตั้งใจปราบปรามฝ่ายประชาธิปไตยอย่างจริงจังเพราะว่ารัฐบาลจีนแต่งตั้งเจิ้งเอี้ยนสงขึ้นเป็นหัวหน้าสำนักงานความมั่นคงใหม่ของฮ่องกงซึ่งจะได้รับคำสั่งโดยตรงจากรัฐบาลจีนแผ่นดินใหญ่แล้วเจิ้งเนี่ยก็เป็นที่รู้จักอย่างมากนะคะในฐานะผู้สั่งปราบปรามการประท้วงการเรียกร้องค่าชดเชยการถูกไล่ที่ในมณฑลกวางตุ้งเมื่อปี 2554 ก็เป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนนะคะว่าจีนนั้นเอาจริงค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ถ้าไม่ชอบแชร์ไปด่าได้นะคะแล้วก็อย่าลืมกด subscribe เพื่อไม่ให้พลาดชมคลิปดีๆจาก Voice Online นะคะถ้าเกิดว่าอยากรู้เรื่องอะไร ถามมาได้เลยค่ะรายการ Why the Fuss จะมาหาคำตอบให้ค่ะ